สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Identity V กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาลองเล่นกาลาเทียค่ะ ซึ่งไม่ใช่เมนเลย ไม่ค่อยเล่นด้วยซ้ำ แต่ว่าเนื่องจากที่มันเปิดให้เล่นชั่วคราวฟรีนะ ฉันก็เลยลองมาเลย หยิบมา เริ่มเกมมาแล้วนะคะ ด้วยแมปของไชน่าทาวน์นั่นเอง โอ้ ตัวนี้เล่นไงคะ มีหุ่น เชื่อว่าต้องมีคนอยู่แถวนี้แหละ โหขึ้น ไม่อยู่เหรอ เขาน่าจะอยู่ตรงกลางกันหรือเปล่า โห วางรูปปั้นยังไงให้โหดๆอ่ะ <laughs> เทเลอร์ห้องวีแบบนี้มันหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าต้องเอาลงห้องวีอยู่แล้วสิฮะ เอาลึกสุดเลยฮะ อ่าฮะ เครื่องนั้นปั่น มองไม่เห็นอ่ะ อุ๊ย ลื่น ไอ้เหี้ย กดผิด คาวบอยเราทำอะไร เอาคาวบอยก่อนนะ คาวบอยตายแล้วนะ ช่วงนี้อาจจะคุยน้อยแล้วครับ เมม <laughs> มันไปไหนอ่ะ นี่เหรอ อ๋อ รูปปั้นไม่เคยโดนเลย ไม่ต้องโซนนะคะ เครื่องอะ โอ้ยโอ้ยแหลก เคยโดนเฉย โดนได้ไงไม่รู้นะรูปปั้น เครื่องนั้น ปาเกิน เอาไปขู่แล้วก็กลับมา อ่ะ ขู่ให้เขากลัว ความจริงแล้วปารูปปั้นไม่แม่นหรอก คนนี้เป็นนักแต่งเพลง มันอยู่ไหน โอ้ยหลอกด้วยไฟมาโคครับ เมื่อกี้หลอกด้วยไฟอะ เดี๋ยวดูเครื่องแป๊บนึง โอ้โห ไม่มี นึงนะทุกคน ตอนนี้คือแหลก <laughs> สาวน้อยมาเต้นให้ดู เขาไม่เอาอะไรกันแล้วนะฝั่งเซอร์ ก็เท่ดีอะมาฝึกเล่นกาลาเทีย เน้นเดินตีอะไม่เน้นไอเนี่ย รูปปั้นไม่ค่อยโดนหรอกแต่เดินตีอย่างเดียว